สวัสดีครับ ร้าน Market in Trend มีสินค้าดีๆ มานำเสนอ เป็นผ้าชามัวร์ ผ้าชามัวร์ของเรามีคุณสมบัติซับน้ำแห้งไว เนื้อผ้าหนานุ่ม ดูดซับน้ำได้เป็นอย่างดี ขจัดฝุ่นไม่ทิ้งคราบ ไม่ทำลายพื้นผิว และไม่ทำให้เกิดรอย ใช้ได้ทั้งงานในบ้านและเช็ดรถยนต์ ดูดซับน้ำได้มากกว่า 5 เท่า สามารถนำไปใช้งานได้อเนกประสงค์ เช่น เช็ดรถ เช็ดขนสัตว์ ใช้ในครัว ใช้เช็ดอุปกรณ์ไอที และเครื่องเฟอร์นิเจอร์ ผ้าชามัวร์เช็ดแห้งสนิทไม่ทิ้งคราบ ดูดซับน้ำได้เป็นอย่างดี ไม่ต้องเช็ดหลายรอบ ผ้าชามัวร์มาพร้อมกับกล่องเก็บพลาสติกที่มีมาให้เรียบร้อย ทำให้สะดวกพกพา ผ้าชามัวร์ซับน้ำแห้งไว เนื้อผ้านุ่มใช้ได้ยาวนาน สินค้าดีๆ อย่างนี้สั่งเลยที่ Market in Trend ครับ